ละเนตชาตัว lấy แล้วออตู่ซะนะตะกินหมดแล้วตู่ từ ไหรไอ้ตู่ฮะเนี่ยวาวไลค์ตู่ซะนะโอ้ต้มว่าตู่ Chúng nó chê, lại ở nhông ta, lại ở góc bạch chê đó chê, chính xinh chê bạch đó. Nó, lại tuần xí tới tuần thế nè. Lại tuần nè, lại tuần nè. Hai bói cô cũng càng càng muốn cho xuống. Người thôi Nói

Tao là tốt tối lạnh tối tất cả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  tất giờ tất cả tất cả tất cả tất thế tất cả tất cả tất cả tất

นกชายเนื้อนกชายตาเจไปเจี๊ยรอแต่ย่าป้อนเนี่ยท้อท้อจิกาปื้อเจี๊ยนชายตายไปเจี๊ยร กินข้าวเล้วพี่น้องเด้อกินข้าว้ซเมอและซีเมื่อะไรเด้อมื้อนี้นะเปไฟนาจะไปเเชล

ไปเจนะไปอยู่นู่นนะไปเจติเตียนะตัวปืตอหมอเจปเนี่ยชิคกปืนะเจไปตอหมดเจนะสกาใช้มาเจเหลือได้ตอนเดนะเหลือคิดตอนเด้นะคิดนอเจลาสาวนอนไปตัวซุนนอะเจลาสาตอนนี้นอนเลยไปหมาชิ้นจีดว่เจหลือคิดนะ มาช <kommt die S 2> ินจีดวนเอออย่าไปยุสุนสุนอะดนเนเมื่อเมื่อบ้านเออมื่อเช้าในเมื่อเอพี่น้องด้ชุดแม่ยิงเขาจับโยงแล้วเขาจประยัดนอนแล้วเมื่ออะไรด้พการเจอกันคิดหน้าเเนี้ชุดนี้มา สาวที่เท่านี้แล้วโมน,มมน,นมะหมดเฉนะอยาปยงนะ ตันจะอดจริงติะนช่ะเ่อนเนยมเช่านเจานนนำตัวนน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 น

จะไปน้ซื้อรอขี้ขอลงเตอรหนกเราเรีมอนนอเลยจะอย่าปนเนี่ยตัวปลอนะดูวคนตลอจ้คนตาโน้ซหอลูกิมแต่ดนวีตียนงรอตี เออเล่าอยใจรอซือไม่ร้ก็ถ้าพเปลี่ยนตาไม่ร้เพ่งชาเพ่ดหันเดินลอไหมเออ